สวัสดีครับแฟนเพจ Master Tire ช่วงก่อนหน้านี้ที่ผ่านมาท่านผู้ชมอาจจะเห็นเราเปลี่ยนล้อยางใน Ford Next Gen Ranger และ Everest ไปเยอะพอสมควรนะครับ ผมก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ได้จองรถ Next Gen Everest ไว้นะฮะไทเทเนียมนะครับตัว 4x4 วันนี้เนี่ยผมได้รับรถแล้ว ก็จะถือโอกาสจะมาสร้างแนวทางการเปลี่ยนล้อสำหรับ Next Gen Everest เนี่ยให้ท่านผู้ชมดู โดยโจทย์ในการเปลี่ยนล้อของผมในวันนี้เนี่ยผมต้องการเปลี่ยนล้อจัดทรงให้ดูสวยงาม แต่ยังอยู่ในพื้นฐานของการขับขี่ในชีวิตประจำวันที่ดีนะครับ คือพูดง่ายว่าจัดทรงสวยแล้วต้องขับดีด้วย วันนี้เนี่ยผมก็จะเลือกลายล้อมาสัก2ลายที่ส่วนตัวผมชอบ เพื่อมาใส่ที่รถผมเป็นแนวทางให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดูว่า 2 ลายล้อที่ผมเลือกไว้เนี่ยเป็นลายอะไรนะฮะ เดี๋ยวไปชมกันต่อโอเคครับ ตอนนี้ผมก็อยู่กับ 2 ลายล้อที่ผมเลือกไว้นะครับ ต้องบอกก่อนว่าจริงๆแล้ว 2 ลายล้อเนี้ยเป็น 2 ลายที่ผมค่อนข้างลังเลมากที่จะเลือกใส่รถตัวเอง ผมก็เลยได้ไอเดียว่าเอ๊ะอย่างนั้นเนี่ยเราเอา 2 ลายล้อเนี้ยมาใส่จริงให้ท่านผู้ชมดูไปเลยดีกว่า เพื่อเป็นไอเดียในการเปลี่ยนล้อนะฮะ2ลายล้อที่อยู่ด้านหน้าผมเนี่ยจากค่าย Fuel Off Road และค่าย KMC Wheel นะครับทั้ง 2 แบรนด์นี้เนี่ยเป็นแบรนด์อเมริกาอยู่ในเครือของ Wheel Pro ที่อเมริกาด้วยกันทั้งคู่นะครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นที่ลายแรกก่อนเลย Fuel Seek เนี่ย ที่ผมเลือกลายนี้เนี่ยหนึ่งผมมองว่าสไตล์ของ Fuel เนี่ยเป็นล้อออฟโรดที่ดูดุดันเข้มๆนะครับเมื่อประกบกับยางจากค่ายของเขาเองคือ Fuel Gripper AT เนี่ยก็ค่อนข้างดูดุดันเลยนะครับในเบอร์ 275 55 20 ในชุดแรกเนี่ยที่ผมเอาล้อ Fuel ประกบกับยาง Fuel เพราะว่าคือยาง Fuel เนี่ยเป็นยางอีกหนึ่งตัวที่ผมอยากแนะนำ นอกจากที่ลุคมันดูออฟโรดแล้วเนี่ยแต่ข้อดีของมันคือ 1 ยางมันเสียงไม่ดังมาก 2 น้ำหนักยางไม่เยอะ และราคาก็ไม่ได้แพงมากนะครับอย่างยางเนี่ยอยู่เส้นละ 7,000 ส่วนล้อเนี่ยอยู่วงละ 14,000นะครับสเปค 20x9 ET 20 Matte Black นะครับนะฮะในส่วนของ KMC ที่ผมสนใจ KMC อีกอย่างหนึ่งก็คือผมมองว่าค่าย KMC Wheel เนี่ยเป็นล้อออฟโรดที่เอกลักษณ์ของเขาเนี่ยดูออฟโรด racing มีความผสมกับความสปอร์ตไม่ได้ดุดันจนเกินไป เป็นอีกลายหนึ่งที่ผมชอบโดยส่วนตัวแล้วนะครับกับรหัส KM 722 ลายนี้เป็นลายใหม่ด้วยนะครับสี Matte Black นะฮะสเปค 20x9 ET 18 ในชุดของ KMC เนี่ยผมจับมาประกบกับยาง BFKO2 275 5520 ยางยอดนิยมในยุคนี้เลยนะครับผมเพื่อให้ท่านผู้ชมได้ดูเป็นแนวทางนะฮะเดี๋ยวเราจะเอาล้อทั้งสองลายเนี่ยใส่รถผมนะครับแต่ว่าใส่ทีละลายนะแล้วผมจะ นำเสนอให้ท่านผู้ชมชมอีกทีหนึ่งว่าทรงรถมันออกมาเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวไปรับชมต่อครับ โอเคครับ มาเริ่มกันเลยกับลายแรกนะครับ เจ้า KMC KM722 นะครับ กับขนาด 20x9 ET18 เมื่อประกบกับ BFKO2 275 520 ต้องบอกว่าดูลงตัวมากๆ เพราะว่าล้อลายนี้เป็นอีกหนึ่งลายที่ส่วนตัวแล้วผมชอบนะครับ ด้วยความที่ว่าเจ้า KMC เนี่ยมันลุคของมันไม่ได้ดูออฟโรดจ๋าจนเกินไป มันดูมีความเป็นออฟโรด racing ผสมกับความสปอร์ตนะครับ เมื่อประกบกับ BF เนี่ยทำให้ทรงล้อยางเนี่ยค่อนข้างดูลงตัวใน Next Gen Everest นะครับผม ในส่วนของล้อเนี่ยเจ้า KMC เนี่ยเจ้า 722 เนี่ยราคาค่าตัวอยู่ที่วงละ 14,000 บาท ในส่วนของยาง BF KO2 เนี่ยช่วงนี้ rate ยางจะอยู่ประมาณ 11,000 ถึง 12,000 ต่อเส้นนะครับราคายางช่วงนี้อาจจะมีการขึ้นลงตามราคาต้นทุนนะครับยังไงท่านผู้ชมหากสนใจก็เช็คราคากันอีกทีหนึ่งก่อนนะฮะในส่วนของ ET18 เมื่ออยู่ใน Next Gen Everest แล้วเนี่ย เลี้ยวไม่ติดนะครับเลี้ยวไม่ติดไม่ต้องปาดไม่ต้องแต่งอะไรเลยล้นนิดเดียวกำลังดีล้นประมาณ 1 นิ้วใช้งานคล่องตัวทรงสวยกำลังดีนะครับผมและเดี๋ยวผมฝากไว้สำหรับเจ้า KM 722 ด้วยนะครับเดี๋ยวไปรับชมลายต่อไปกับเจ้า Fuel Seed ครับผม มาต่อกับลายล้อที่ 2 เลยนะครับ จากค่าย Fuel Off Road นะครับ Fuel Seed นะครับ ผมเชื่อว่าหลาย ๆ ท่านเนี่ยคงจะคุ้นหน้าคุ้นตากับเจ้า Seed เป็นอย่างดีนะครับ เพราะว่าเจนที่แล้วเนี่ยก็ใส่กันค่อนข้างบ่อย หรือรถรุ่นอื่น ๆ ก็มานิยมใส่ลายนี้กันค่อนข้างบ่อยนะครับ เนื่องจากผมมองว่า ลายนี้ค่อนข้างดูดุดันผสมกับความสวยงามนะครับ ดูค่อนข้างลงตัวนะฮะ แล้วก็ในส่วนของยางเราจัดเป็นนะฮะในเซตนี้คือจัดเป็นFuel Gripper AT นะครับที่ผมนำยาง Fuel เนี่ยมาประกบกับล้อผมมองว่า จุดเด่นของยาง Fuel Gripper AT ตัวนี้เนี่ยลุกยางแก้มยางเนี่ยมันดูทรงยางคล้ายๆ BF ดูค่อนข้างสวยนะครับ แต่ราคาย่อมเยาวกว่า และนุ่มนวลกว่า และก็น้ำหนักเบากว่านะครับสนนราคาอยู่ที่ 7,000 บาทต่อเส้นนะฮะขอบ 20 นะครับผมในส่วนของล้ออยู่วงละ 14,000 บาทนะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน ผมหวังว่าคลิปนี้เนี่ยอาจจะทำให้ผู้ชมได้เห็นแนวทางการแต่งได้มากขึ้นนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ส่วนถ้าคุณเป็นผู้ใช้ Next Gen Everest ต้องการเปลี่ยนล้อยาง อย่างที่ผมเคยบอกไปนะครับ เรามีสินค้าหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นล้อไทยหรือล้อนำเข้า เราจัดสรรได้ทุกงบประมาณโทรมาคุยกันได้นะครับ และฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ Facebook แล้วก็ช่องทางทาง YouTube ไปด้วยนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นไว้ด้านล่างนะครับ วันนี้ผมขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ